กูรอดได้ไงวะ ไปไหน ทำไม Enderman เชียนี่น้ำรั่วหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอุดน้ำ เออฮะ เฮ้ยเฮ้ยเขารู้กันมารู้กูใส่บิกินี่นี่เชียนี่เอาเสื้อกูคืนมานะเว้ยเฮ้ยเอาเสื้อเพื่อนกูคืนมานะเว้ย ง่า ไม่ ลงไปไหนอะ โอ้ยมันยกมาหมดเลย Enderman มันยกมาทั้งโลกแล้วเนี่ย อืม เราอยู่ใต้น้ำใช่เราอยู่ใต้น่ะ อ้าวน้ำหายหมดแล้วนี่น้ำอยู่ในนี้หมดแล้วนี่นี่ดูนี่โอ้ยแม่งกินน้ำโอ้ย โอ้ยเพื่อนกูกลายเป็นน้ำแล้วว้าว โอ้ย เฮ้ยบนโลกนี้มีแต่หน้าเพื่อนกูละอืมเจ๋งแจ๋วนี่นี่อยากได้ขนแกะใหญ่ๆบ้าบ้าบ้าบ้มอืมอืมนี่ไงได้เลยนี่โอ้ย โอ้ยโคมาสจอรอหันกันลันยอโอ้ยเตียงก็ใหญ่ด้วยนะมึงระเบิดโลกได้เดียดได้ทั้งโลกเลยอ่ะนี่มังกรไว้แล้วกูจัดเลยเงยโลกระเบิด เฮ้ยโลกระเบิดจริง เฮ้ยโลก error เลยหนีเลยเพื่อนน็อตกำลังจะมา